ก็จัดให้หนึ่งโต๊ะนะครับ หนึ่งโต๊ะพิเศษเลยกับแม่ สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับแม่ บรรยากาศภายในงานวันนี้ งานวันเกิดน้องแก้วตานะครับผมน้องมิ่งเราก็ เหมาโต๊ะเลยชายเดียวมิ่งบอกเหมาโต๊ะ เจ้าของงานอยู่นู่นนะครับแม่ นู่นเห็นไหมครับสาวแก้วตานะครับผมครบรอบ2 ขวบนะครับขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
เอานาโนมานำว่าต้องใส่ชุดก็ได้
เฮ้ยคุณนะ เอาโอ้โหเบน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  เบนถอยถอยถอย ถอย เอาเออนี่แม่ เออเมาเลยเอาโอ้โหดูอยู่นิ่งไม่เป็นเลยครับ เอาเลยครับ อยู่นิ่งไม่เป็นนะครับคุณนะคุณนะหมุนอ้อมตัวเลยมัน เอา โอ้โห หมุนอ้อมตัวอยู่ มันตัวเล็กของเรานี่ เหมาโต๊ะเหมาโต๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบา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 เบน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 นิ่งนิ่งหน่อยนิ่งหน่อย โอ้ยตัวเล็กมึงเลียนไปเลียนมาแม่ บรรยากาศด้านบนนะครับ ถอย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  ถอยถอย ถอย ถอย เอาโอ้โห ไม่ดูภาพก็จะสั่นหน่อยนะครับผมเพราะว่า โอ้ สุดหล่อ พี่บัวสุดหล่อนะครับดู หันหน้ามาเนี่ยพี่บัวหันหน้ามาเนี่ยหล่อๆเนี่ยนี่โอ้ยเบิ้ง หล่อมากครับพี่บัวครับ โอ้ ดูควรสาวอุ้มบุญครับ ไปกินหลายเด้อเคือกเด้อนั่นน่ะ มันดีเคือกเด้อ โอ้โห บรรยากาศด้านบนนะครับแม่ๆบรรยากาศด้านบน ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับก็คือทานไปเรื่อยๆนะครับแม่ๆเพราะว่า น้องช้างมาถึงแล้วก็ อยู่นิ่งไม่ได้ครับต้องมีอะไรทานนะครับก็ทานไปเรื่อยนะครับทางเจ้าของงานก็เปิดงานแล้วโอ้โห ยกให้ โอ้โห ยกให้ตัวหนึ่งโอ้โหเบิ่ง หนึ่งโต๊ะไปเลยฟินมาก โอ้โห พอเมียบ้านโอ้ยกระเป๋ายามเว้ยมาตัวนี้ แต่งหล่อมากวันนี้ อ้วน ชุดเหลี่ยมแสบตาครับแม่
น้องเบลพี่แก้วตา
บรรยากาศด้านบน ช้างก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ พี่บัวบานนะครับ สาวอุ้มบุญ โอ้โห ทยอย ดูเด็กๆดูเด็กๆอันนี้ก็น้องนะครับน้องน้ำมง เชือกหนึ่งนะครับ มากมายหลายเชือกครับ โฟกัสดูพี่บัวพี่บัวโอ้ยืนกินแบบ ชิวๆครับดู ชิวๆ ไปแล้วไปแล้วสร้างรุดแล้วเชือกหนึ่งไปแล้วอ๋อเจ้าของหายโอ้เจ้าของอยู่นี่เด่น โอ้นึกว่าได้เจ้าของไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสร้างหลงเจ้าของแล้ว ทยอยมาเรื่อยๆนะครับแม่ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
บัวบานมากินกล้วยเลยวะ
ดู
ช่างผู้ชายเนี่ย
พวนคุมด้านล่างครับ
จะให้บ่
ยัง ดูมิ่งของเราก่อนไหมแม่ เขาจัดให้หนึ่งโต๊ะนะครับ หนึ่งโต๊ะพิเศษเลยกับแม่ ลูก อ๋อนิ่ง โอ้โหมาส่งเสียงเลยครับโอ้ย พี่ ฟ้าใส พวก ดูแม่หางดีก็ฟินๆครับกับลูกชายหนึ่งเชือก เอา เบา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 
ครับอยู่ด้านนอกเลย โต๊ะนี้ให้กับมิ่งเลยนะกับแม่
บรรยากาศพนักงานโอ้มีช้างงาด้วยฝั่งนู้นช้างงา โอ้โห ช้างงาครับ งาใหญ่มากครับแม่ โอ้ยูทูบเบอร์เดินสวนกันเลยครับสวนกันไปสวนกันมานะครับ ดูเด็กชายมิ่ง อยู่ด้านล่างครับวันนี้เบาๆขออนุญาตอยู่ด้านบนครับโอ้สาวไม่แล้วสาวไม่แล้ว สาวนาโนครับโอ้คุณนะอ้าว สาวนาโนครับ เบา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  มากมายหลายเชือกครับแม่ อ้วนนะ โอ้โหมากมายหลายเชือกครับมากมายหลายเชือกมากครับแม่ ดูครับ ดูบรรยากาศครับหน้างานนะครับผม paoก็วันนี้อยู่ด้านบนครับอยู่ด้านบน ดูมิ่งของเรากินหรือเปล่า กินบ่เนาะตัวเล็กของเรานี่ ตัวเล็กคนนะ คือแค่ยางไปยางมากอยู่นี่แหละครับ ตื่นสถานที่ครับเดินไปเดินมาครับผมตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ย นานๆออกงานมิ่งบอก งานแรกนะครับที่มาก่อนเพื่อนนะครับได้จองโต๊ะหนึ่งโต๊ะเลยก่อนเพื่อนเลย นี่ ต้องขอขอบคุณ บ้านพี่แก้วตานะครับผมขอให้พี่แก้วตามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ดูครับ แล้วก็อยู่ ตัวพิเศษด้านนอก เพราะว่าเขาไปข้างในดอกสร้างหลายนะครับผมวัยรุ่นเยอะดูครับวัยรุ่นตัวเล็กวิ่งเต็มนะครับดูแม่ดูวัยรุ่นโอ้โหเยอะมากเยอะมาก เยอะมากครับแม่เยอะมาก โอ้โหวัยรุ่นเยอะมาก รุ่นเยอะมากครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ